นิทานเรื่อง ดาบวิเศษแห่งแสงสว่าง ในอาณาจักรที่มีชื่อว่าเอเวอรีน มีเจ้าชายหนุ่มชื่อว่าอเล็กซ์ และเจ้าหญิงสาวชื่อว่าลิซ่า ทั้งคู่เป็นคู่รักที่มีความสุขและรักกันอย่างลึกซึ้ง อาณาจักรของพวกเขาเป็นที่รู้จักในเรื่องของความสงบและความเจริญรุ่งเรือง แต่วันหนึ่งความสงบสุขนี้ถูกทำลายลง โดยพ่อมดใจร้าย ชื่อว่า มอเวน พ่อมดมอเวนมีเวทมนต์ที่ชั่วร้าย และมองเห็นความรักและความสุขของคนอื่น เป็นอุปสรรคต่อแผนการของเขา วันหนึ่งเขาลักพาตัวเจ้าหญิงลิซ่าไปยังปราสาทลับที่ตั้งอยู่ในภูเขาไฟ ที่ห่างไกล การกระทำนี้ทำให้เจ้าชายอเล็กซ์เสียใจและเป็นห่วงอย่างมาก เจ้าชายอเล็กซ์ไม่สามารถยอมรับการที่เจ้าหญิงลิซ่าต้องตกอยู่ในมือของพ่อมดใจร้ายได้ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาดาบวิเศษที่เขาได้ยินว่ามีพลังมหาศาลและสามารถใช้ในการต่อสู้กับพ่อมดได้ ข้าต้องหาดาบวิเศษให้เจอ ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเจ้าหญิงลิซ่า เจ้าชายพูดกับตัวเองด้วยความมุ่งมั่น เจ้าชายเริ่มต้นการเดินทางไปยังภูเขาที่เป็นที่ตั้งของดาบวิเศษ ในระหว่างการเดินทาง เขาต้องผ่านป่าแห่งหนึ่งที่มืดและน่ากลัว ป่าที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่น่ากลัว ขณะเดินผ่านป่า เจ้าชายได้พบกับนกตัวหนึ่งที่มีปีกสวยงาม นกตัวนั้นบินลงมาใกล้กับเจ้าชายและพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยน ท่านเจ้าชาย ท่านกำลังมองหาอะไร ข้ากำลังมองหาดาบวิเศษที่ซ่อนอยู่ในภูเขาเพื่อช่วยเจ้าหญิงลิซ่า จากพ่อมดมอเวน ข้าต้องการคำแนะนำ เจ้าชายตอบ นกตัวนั้นมองเจ้าชายด้วยความเห็นใจและพูดว่า ดาบวิเศษนั้นซ่อนอยู่ในถ้ำที่อยู่บนภูเขา แต่ท่านต้องผ่านการทดสอบหลายอย่างก่อน ถึงจะสามารถรับดาบได้ การเดินทางของท่านจะยากเย็นมากขึ้น ดังนั้นขอให้ท่านเตรียมตัวให้ดี เจ้าชายอเล็กซ์ขอบคุณนก และเดินทางต่อไปยังภูเขา เขาต้องเผชิญกับการเดินทางที่ยากลำบาก ภูเขานั้นเต็มไปด้วยทางที่ลาดชันและอันตราย รวมถึงลาวาที่หลอมละลายที่ต้องข้ามผ่านไป เจ้าชายใช้ความชำนาญและความกล้าหาญในการเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ ในที่สุดเจ้าชายก็มาถึงปากถ้ำที่ซ่อนดาบวิเศษ เขาเข้าสู่ถ้ำและพบว่ามันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมืดและปริศนา การทดสอบแรกที่เขาต้องเผชิญก็คือการหลบหลีกของกับดักที่มีความลับซ่อนอยู่ ถ้ำเต็มไปด้วยกับดักที่ซ่อนอยู่ทั้งในพื้นดินและบนผนัง เจ้าชายต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง และมองหาวิธีที่จะหลีกเลี่ยงกับดักต่างๆ เขาต้องพิจารณาทุกก้าวอย่างระมัดระวัง และใช้ทักษะในการคาดเดาว่ากับดักจะปรากฏที่ไหน เมื่อผ่านการทดสอบนี้ เขาก็พบกับการทดสอบที่สอง ซึ่งเป็นการเผชิญหน้ากับเงาตนเอง เงานั้นมีลักษณะคล้ายเจ้าชาย และพยายามโจมตีเขา เจ้าชายต้องต่อสู้กับเงาของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตัวเอง การต่อสู้กับเงาของตัวเองเป็นการทดสอบที่ยากลำบาก เงามีความสามารถในการคาดเดาการเคลื่อนไหวของเจ้าชาย และโจมตีเขาอย่างแม่นยำ เจ้าชายต้องใช้ทักษะในการต่อสู้ที่มีและความมุ่งมั่นในการเอาชนะเงานั้น ในที่สุดเขาสามารถเอาชนะเงาของตัวเองได้ และเดินทางต่อไปยังห้องสุดท้ายของถ้ำ ในห้องสุดท้าย เจ้าชายพบกับดาบวิเศษที่ส่องแสงสว่างอย่างสวยงาม ดาบนี้มีความพิเศษในการเปล่งประกายและมีพลังอันทรงพลัง เจ้าชายอเล็กซ์ยิ้มและหยิบดาบมาในมือ เขารู้ว่าตอนนี้เขามีเครื่องมือที่สำคัญในการต่อสู้กับพ่อมดมอร์เวน เจ้าชายออกจากถ้ำและเดินทางไปยังภูเขาไฟที่พ่อมดมอร์เวนซ่อนตัวอยู่ ในขณะที่เขาเข้าใกล้ปราสาทของพ่อมด เขาเห็นว่าปราสาทถูกปกคลุมด้วยเวทมนต์ที่มืดและน่ากลัว เจ้าชายไม่ยอมให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ เมื่อเจ้าชายเข้าไปในปราสาท เขาพบกับพ่อมดมอร์เวนที่ยืนอยู่ในห้องใหญ่ที่เต็มไปด้วยความมืด พ่อมดมองเจ้าชายด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายและพูดว่า เจ้ามาถึงที่แล้ว เจ้าชายอเล็ก ข้าจะทำให้เจ้าต้องพบกับความพ่ายแพ้ เจ้าชายอเล็กซ์ยื่นดาบวิเศษออกมาและพูดว่า ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะช่วยเจ้าหญิงลิซ่าให้ได้ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น พ่อมดมอเวนใช้เวทมนต์ที่ทรงพลังในการโจมตีเจ้าชาย แต่เจ้าชายก็ต้องหลบหลีกและตอบโต้ด้วยดาบวิเศษที่สามารถต้านทานเวทมนต์ที่ชั่วร้ายได้ การต่อสู้เต็มไปด้วยความดุเดือด พ่อมดมอเวนพยายามใช้เวทมนต์ที่หลากหลาย เพื่อทำให้เจ้าชายเสียสมาธิ การต่อสู้ระหว่างเจ้าชายและพ่อมด เป็นการแสดงถึงความพยายามและความกล้าหาญของทั้งสองฝ่าย เจ้าชายใช้ดาบวิเศษในการทำลายเวทมนต์ที่พ่อมดมอเวนใช้เพื่อโจมตีเขา และตอบโต้ด้วยการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็ว พ่อมดมอเวนใช้เวทมนต์ที่เป็นอันตราย เช่น การสร้างพายุที่มืดมนและการปล่อยลูกไฟที่ร้อนแรง แต่เจ้าชายสามารถหลบหลีกและป้องกันตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ดาบวิเศษช่วยเขาในการต้านทานการโจมตีของพ่อมด และทำลายพลังเวทที่พ่อมดใช้ ในช่วงท้ายของการต่อสู้ เจ้าชายใช้พลังของดาบวิเศษในการโจมตีพ่อมดด้วยพลังที่มหาศาล การโจมตีครั้งนี้ทำให้พ่อมดมอเวนรู้สึกถึงความเจ็บปวดและเริ่มล้าลง เจ้าชายไม่ยอมให้พ่อมดมีโอกาสฟื้นตัว และใช้พลังทั้งหมดที่เขามีในการโจมตีพ่อมดอีกครั้ง สุดท้าย เจ้าชายอเล็กซ์สามารถทำลายพ่อมดมอเวนได้ และทำให้เขาล้มลง เจ้าชายเดินไปที่ห้องขังที่เจ้าหญิงลิซ่าถูกกักขังอยู่ และใช้ดาบวิเศษในการทำลายเวทมนต์ที่ขังเจ้าหญิงอยู่ เจ้าหญิงลิซ่า ข้าขอโทษที่ข้าต้องทำให้เจ้าต้องตกอยู่ในอันตราย ข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน เจ้าชายพูดด้วยความอ่อนโยน เจ้าหญิงลิซ่ารู้สึกดีใจมาก และขอบคุณเจ้าชายอย่างมาก ขอบคุณเจ้าชายอเล็กซ์ ข้าจะไม่มีวันลืมสิ่งที่ท่านทำเพื่อข้า เจ้าชายและเจ้าหญิงเดินทางกลับสู่พระราชวังด้วยความสุขและความโล่งใจ หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและการต่อสู้ที่ดุเดือด ทั้งคู่รู้ว่าพวกเขามีความรักและความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ที่จะทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อทั้งคู่ถึงพระราชวัง พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนและเหล่าข้าราชการ พระราชาและพระราชินีได้พบกับเจ้าหญิงลิซ่าและเจ้าชายอเล็กซ์ด้วยความดีใจและความภาคภูมิใจ เจ้าหญิงลิซ่า เจ้าชายอเล็กซ์ ข้าดีใจมากที่ท่านทั้งสองกลับมาอย่างปลอดภัย พระราชาทรงพูดด้วยความยินดี เจ้าหญิงลิซ่าและเจ้าชายอเล็กซ์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระราชาและพระราชินีฟัง รวมถึงการต่อสู้กับพ่อมดวอลเวนและการหาดาบวิเศษที่ช่วยให้พวกเขาเอาชนะศัตรูได้ เจ้าทั้งสองได้แสดงถึงความกล้าหาญและความรักที่ยิ่งใหญ่ ข้าขอชื่นชมในความพยายามและความมุ่งมั่นของเจ้าทั้งสอง พระราชินีทรงพูดด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าชายอเล็กซ์และเจ้าหญิงลิซ่าตัดสินใจจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ประชาชนที่ได้ช่วยเหลือและสนับสนุนพวกเขาตลอดการเดินทาง การเฉลิมฉลองมีการจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ การแสดงดนตรีและการเต้นรำ ข้าขอขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เจ้าชายอเล็กซ์กล่าวในการกล่าวสุนทรพจน์ ขอให้ความรักและความสามัคคีของเราส่งเสริมให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับอาณาจักรของเรา เจ้าหญิงลิซ่าทำการกล่าวสุนทรพจน์เพื่อขอบคุณเจ้าชายอเล็กซ์และประชาชน ความรักและการสนับสนุนของทุกคนทำให้เราไม่ยอมแพ้ ข้าหวังว่าเราจะร่วมมือกันเพื่อสร้างอนาคตที่สดใส ในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ เจ้าชายอเล็กซ์และเจ้าหญิงลิซ่าได้ตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกันในการปรับปรุงและพัฒนาอาณาจักรของพวกเขา พวกเขาเริ่มดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง และดูแลประชาชนด้วยความรักและเอาใจใส่ การเดินทางและการต่อสู้ที่พวกเขาผ่านมานั้น ได้สอนให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของความรัก ความกล้าหาญ และการทำงานร่วมกัน ในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย การเอาชนะพ่อมดมอร์เวนไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะที่สำคัญเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนที่มีค่าที่พวกเขาจะจดจำไปตลอดชีวิต เจ้าชายอเล็กซ์และเจ้าหญิงลิซ่าคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และสร้างอนาคตที่สดใสให้กับอาณาจักรของพวกเขา พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่า ความรักและความมุ่งมั่น สามารถเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ และการทำงานร่วมกันเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความรักและความกล้าหาญมีพลังอันยิ่งใหญ่ในการเอาชนะอุปสรรคใดๆ การทำงานร่วมกันและการมุ่งมั่นไม่เพียงแต่ทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่ยังสามารถสร้างความแข็งแกร่งและความสำเร็จที่ยั่งยืนให้กับชีวิตและชุมชนของเราได้นะคะ